โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ผม MINHO มาวันนี้เราจะมา ทดสอบ seed นี้กัน นี่ ตาม YouTube เดี๋ยวนะ อันนี้ ดูหมู่บ้านใหญ่มากทุกคนดู โอ้ blacksmith มีอะไร โอเคมา นั่นแหละ เราจะมาทดสอบกัน เราเข้ากลับเข้าเกมกัน <laughs> โอเคมา เราสร้างกดสร้างโลกเลยแล้วกัน โอเค โอเค โอเคมาอย่างแรก ถ้าทุกคนจะไปดูกด subscribe เลย ถ้าไม่กด subscribe ก็กดไปเถอะ ยังไงก็ต้องกด กดเถอะนะ ได้ไหม เราจะถึง500แล้วนะ <laughs> จะได้ Q&A สักเท นั่นแหละ ถ้าใครจะอ่านก็อ่านได้นะ ได้อ่านได้ โอเคมา เรามารอกัน โอ้ อันนั้นผู้สีเขียวพุ่งเร็วนะ 3 2 1 จริงไหม ค่ะ ถ้าฉันลงจากภูเขานี้มันจะมีไหม ฮัลโหล เราควรไปทางไหน ฮัลโหล หรือมันอีกทาง ทางไหนอะ อันนี้เหรอ ฮี โอเค มันมีหมู่บ้านแล้วก็ต้องมี Pillager Outpost จำได้ Pillager Outpost ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่ะ Pillager Outpost ฮัลโหล Render distance คง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ อันนี้เอาไปโลกเอาชีวิตรอดได้ดีมากนะทุกคน ดี ก็มีหมู่บ้านแบบเนี้ยฮะ ดูง่ายนะ มี blacksmith ดู อันนี้อันแรก อันนี้อันสอง อันนี้อันสาม อันนี้อันสี่โอ้ อันนี้ดีต่อการเอาชีวิตรอดแบบนั้นมากนะ โอเคมา เราจะ ดูกัน อันนี้ก็โอเคนะ แต่มีบ้านหลายหลังมาก เอาไว้เล่นแบบ เอาชีวิตรอดเป็นซีรีส์ได้เลยอะ ย้ำนะ Bedrock เท่านั้น Bedrock Edition นั่นแหละ โอเคนั่นแหละ นี่อันนี้จาว่าไม่มีจาว่าไม่มี ขอโทษคนที่เล่นจาว่าด้วยแต่ อันนี้ Bedrock ดู ลองดูได้นะ ลองดูได้ ลองดูได้ นี่มี iron golem ด้วย วิตรงนี้มีเหล็ก ดูกันมีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันหนึ่ง ไม่เป็นไร โอเค เราอาจจะใช้โลกนี้ นะ เป็นไม่รู้สิ แต่ก็ ใช้ได้นะ ขอโทษนะ villager อ้าว ฮัลโหล เออ แตกสักที โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยกัน <laughs> น่าเกลียดเสียงน่าเกลียด นะ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ จำได้ว่าไปที่ วิดีโอ แล้วก็ทำแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ด้วยกันนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย คลิปนี้สั้นนะ คลิปต่อไปคงยาวนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ บ๊ายบาย กด subscribe ด้วย นะ กดเลย กด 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 <laughs> บาย อุ้ย บาย เย่